สวัสดีจ้าพี่น้องมามากินก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยวพี่น้องก๋วยเตี๋ยวกับไส้กรอกอีสาน เพิ่งทำใหม่ๆเนี่ยมันยังร้อนอยู่เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาปรุงเครื่องก่อน วันนี้เส้นไม่ค่อยสวยนะวันนี้เส้นจะแหลกไปหน่อย มาปรุงจ้า น้ำตาลสองช้อน ใส่น้ำส้มก่อน ก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น ใส่น้ำส้มจักสามช้อน ใส่พริกก่อน มาพี่น้องไส้กรอกอีสานอยู่นี่ เดี๋ยวกินไส้กรอกอีสาน มาจ้ามากินจ้าไม่ได้ใส่ลูกชิ้นหรอก เพราะว่ากินไส้กรอกอีสาน ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นจ้ะ ล้นจานเลย ชิมก่อนทีนี้ โอ้ยแซ่บแล้ว แซ่บแล้วพี่น้อง อร่อยจ้า อร่อยจ้าอร่อย น้ำซุปมันจะเหมือนที่เขาขายนั่นแหละน้ำซุป น้ำซุปอร่อยจ้ะ เดี๋ยวจะเอาน้ำซุปเนี้ยน้ำซุปไอ้ก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นรสเข้มข้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปตุ๋นเป็ด เอาไปทำตุ๋นเป็ดจ้ะพี่น้อง ทำเป็ด ตุ๋นเป็ด กินไส้กรอกอีสานก่อน แซ่บ ก๋วยเตี๋ยวยังร้อนพี่น้อง ตาเหมือนไม่นอนไม่พอใช่ไหมล่ะนอนพอจ้ะ ไส้กรอกอีสาน อืมก๋วยเตี๋ยวแซ่บ อากาศเริ่มเย็นพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยว อืม สดร้อนๆ อยู่บ้านนอกจะไปทำขายนะ ชามละยี่สิบก็เอาหรอก <laughs> ดีกว่าอยู่เปล่าๆพี่น้อง อยู่บ้านนอกจะไปขายแพงไม่ได้ไม่มีใครซื้อจ้ะ หาขายก๋วยเตี๋ยว ขายขนมมั่งอะไรมั่ง ขายนิดๆหน่อยๆผสมลมเลไปก็อยู่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ขายได้อยู่แล้วแหละคนมันต้องกินใช่ไหมล่ะ เส้นมันคีบไม่ได้จ้ะเส้นมันแหลก แต่อร่อย มันเป็นเส้นของก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ทีนี้ไปซื้อมาไปซื้อซูเปอร์ มันไม่มีเส้นที่ว่าลวกกินก๋วยเตี๋ยวน่ะ กินอย่างนี้ก็อร่อยแหละ น้ำซุปไม่ต้องเติมน้ำปลาเค็มแล้ว จะเอาไปตุ๋นเป็ดนะ เอาไปตุ๋นเป็ดแล้วก็ใส่เต้าหู้ไปด้วยใส่ไข่ไปด้วยพี่น้อง ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งจ้ะ ถูกหวยกันไหมล่ะ <laughs> ถูกหวยบอกพี่น้อง ไม่ได้เล่นหวยหรอกแต่ก็ลุ้นให้ ไม่ซื้อหวยจ้ะ ซื้อแต่ลอตเตอรี่ฮ่องกง หวยไทยไม่ได้เล่นจ้ะ ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้เล่นแต่อยากรู้นะมันออกอะไร <laughs> ลุ้น หวยเมืองไทยงงจ้ะ ซื้อไม่ค่อยเป็นหรอกงง สองตัวสามตัว รู้แต่ว่าหกตัวอ่ะหกตัวมันก็ต้องนั่นอีก มีรางวัลที่หนึ่งถึงวันวันรางวัลที่ห้าเนี่ยเราก็งงๆอยู่นะ ไม่รู้อะไร มันไม่เหมือนฮ่องกงไงลอตเตอรี่ฮ่องกงออกหกตัวก็หกตัวไม่มี ไม่มีรางวัลที่เท่าไหร่เท่าไหร่ไม่มีไง มันง่าย ใครถูกก็ดีใจด้วยเด้อ จะได้เป็นเศรษฐีแล้ว <laughs> ใครไม่ถูกก็ซื้อใหม่จ้า เอาใหม่งวดหน้า ถ้าฝันดีอะนะ เหมือนมีลางว่าจะมีโชคมีลาภเนี่ยให้ซื้อไป ถ้าไม่ฝันไม่อะไรไปซื้อ มันงั้นงั้นนะพี่น้องค่อยว่านะ คนจะมีโชคมันต้องมีลางอะไรสักอย่างนะ เชื่อไหมล่ะ ไม่ต้องใช้ตะเกียบเลย คีบไม่ได้จ้ะ เส้นมันแหลกหมดแต่ว่าอร่อย วันนี้ตื่นมาไปตลาด ตื่นมาเห็น ก็ลงไปซื้อของเห็นไฟไหม้จ้ะ ไฟไหม้ร้านอาหาร ไฟควันขโมงเลย ไฟไหม้ร้านอาหาร คนกำลังกินก็แตกตื่นวิ่งกัน ไฟไหม้ข้างล่างบ้านนี่เอง โอ้ยแซ่บ อากาศแบบเนี้ยกินก๋วยเตี๋ยวดี มันจะเข้าหน้าหนาวแล้ว มันเริ่มเย็นๆอากาศ ยี่สิบกว่าองศา วันนี้ยี่สิบห้าวันเนี้ย จะเตรียมเอาเสื้อผ้าหน้าหน้าร้อน เอาไปเอาไปเก็บไว้แล้วก็ เอาเสื้อผ้าหน้าหนาวออกมาใส่ ฮ่องกงหน้าหนาวมันจะมีลมทะเลจ้ะ มันหนาวยังไงไม่รู้ บอกไม่ถูกหนาวแห้งๆ หนาวแห้งๆมีลมหนาวมีลม ทางยุโรปทางนู้นเขาเขาหนาวเขาไม่มีลมใช่ไหมล่ะ พูดถึงหน้าหนาวทางยุโรปค่อยชอบฝรั่งเศสนะ ฝรั่งเศสหนาวแบบโอเค มีหิมะตกมั่งอะไรมั่งก็หนาวแต่ก็ว่ายังยังดีอะนะมันยังหายใจได้ ถ้าหนาวแบบ ทางเยอรมัน หายใจไม่ค่อยจะออกพี่น้อง <laughs> นานแล้วไม่ได้ไปเที่ยวทางยุโรป นานมากสิบกว่าปีแล้ว สิบ อุ้ยยี่สิบยี่สิบปีได้ยี่สิบกว่าปีได้แล้ว ยี่สิบกว่าปีได้แล้วไม่ไม่ไปเที่ยวทางยุโรปจ้ะ ลูกสาวออกมาก็ไม่ได้ไปทางยุโรปแล้วจะไปแถวเอเชียนี่แหละไปเที่ยวญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเมืองจีนอะไรพวกเนี้ย ชอบทางยุโรปนะ มันเจริญพี่น้อง เจริญหูเจริญตา ไม่เหมือนทางเอไม่เหมือนทางเอเชีย คนทางยุโรปเขาก็ชอบเอเชีย เอเชียก็ชอบยุโรป ทางเอเชียสวยก็จะมีญี่ปุ่น ญี่ปุ่นน่ะสวยถ่ายรูปอะสวย แต่ว่าถ้าไปอยู่คงอยู่ไม่ได้ เงียบมากเลยประเทศเนี้ย เงียบ คนไม่ค่อยออกมาเดินเพ่นพ่านพี่น้อง เขาอยู่แบบเงียบๆเงียบมากเลยแหละ มันไม่เหมือนแถวบ้านนอกบ้านเรานะ นี่คุณยังมีคนเดินไปไปมามาขับรถขับลาอันนี้เงียบ พูดถึงญี่ปุ่นนะนะ ยังก็เหมือนเหมือนไอเมืองหุ่นยนต์ ฮ่องกงก็คนก็เยอะจัง <laughs> คนเยอะจังฮ่องกงเนี่ยเดินให้พ่านไปหมด กินหมดแล้ว เหลือแต่เศษๆเหลือน้ำน้ำเดี๋ยวจะกินไส้กรอกอีสานให้หมด จะไปเลยพี่น้อง น้ำซุปอร่อย เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานนี้หวยไทยกับหวยฮ่องกงออกพร้อมกัน <laughs> ไม่ถูกสักตัว ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก หวยที่นี่มีบ่อย อาทิตย์หนึ่งออกสามรอบ หวยออกวันอังคาร วันพฤหัสวันเสาร์มีปัญญาซื้อให้ซื้อให้ถูกแล้ว ซื้อให้ถูก <laughs> มันออกบ่อยพี่น้อง ไปแล้วจ้ะพี่น้องแค่นี้เลยจ้ะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้า